สวัสดีครับวันนี้ร้านไพวันจะพามาชมจักรเข็มคู่ BAOYUเป็นเข็มคู่ไดเรกนะครับตัวนี้เป็นรุ่น GT875 นะครับผมตัวนี้เป็น Direct Motor อยู่ในตัวตัวนี้เป็นกระโหลกใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นกระโหลกใหญ่เป็นกระโหลกหงาย ครับผมแล้วก็ หน้าจอก็จะมีสามารถ speed ชาร์จเร็วได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 2,400 นะครับผม ต่ำสุดอยู่ที่100นะครับผมแล้วก็จะมีกำหนดเข็มปักเข็มยกเวลาเราหยุดแล้วก็จะมีปุ่มซ่อมงานคือปุ่มวิ่งทีละเข็ม นะครับแล้วก็ รุ่นนี้จะน้ำมันเวลาเติมก็เติมลงตรงหัวจักรเลยนะครับไม่ต้องเติมลงตรงอ่างแล้วก็ปรับที่ห่างได้ความห่างสูงสุดถึงเลข7ห่างมากเลยครับรุ่นนี้โอเคครับเดี๋ยวมาลองนะครับผม ตัวนี้เกรดเป็น14นะครับความเกรดของเขา ความห่างของเข็มแล้วก็ที่ว่ามันยกเข็มก็คือ มันจะมี L กับ R นะครับมันจะมีบอกถ้าเราปัดมามันก็จะ L ฝั่ง L ก็จะยก นะครับฝั่งซ้ายก็จะยกขึ้น ก็คือเวลาเราจะหักมุมมันจะสวยอย่างนี้นะครับวิ่งปุ๊บ วิ่ง2เข็มแล้วก็กด นะครับมาใหม่ นะครับเวลาหักมุมอย่างนี้ครับหักมุมอย่างเงี้ยมันจะเป็นมุมสวยดี สวยมันจะเป็นมุมของมันเลย แล้วก็ถ้าเราจะปัดหักอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็กดมาฝั่ง R แล้วก็วิ่ง2เข็ม แล้วก็ปัดมา2เข็ม กด นี่ครับเวลาหักมุมก็คือมุมเขาจะสวยเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็คือเป็นปุ่มวิ่งทีละเข็มนะครับเวลาเราไม่ถึงหรือว่าปุ่มซ่อมงานที่เขาเรียก นี่ครับประมาณนี้นะครับเป็นยี่ห้อBAOYUนะครับเป็นกระโหลกใหญ่ เป็นรุ่น GT 875 ครับผม ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็เข้ามาลองสินค้าที่ร้านไพวันเราได้เลยนะครับร้านเราอยู่เพชรเกษม 69 เขตหนองแขมกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้มีแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ